ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกตุลาคมนะคะมีการขยับย้ายสำหรับชาวธนูนะคะย้ายเข้าสู่ภพลาภะเพิ่มขึ้นนะก็จะมีดาวอยู่ในภพลาภผลถึงสองดวงนะคะรวมทั้งดาวพระเกตย้ายเข้าภพวินาศจะส่งผลอย่างไรในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาราศีธนูรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ธันวาถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับดวงดาวนะคะมีการย้ายวันที่หกนะคะก็คือดาวพุธเป็นดาวการงานของชาวธนูนะคะย้ายจากภพกัมมะไปเข้าสู่ภพลาภะนะคะโดยจะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์นะซึ่งโคจรมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเป็นคู่หกสี่อยู่ในภพเรือนลาภะของชาวธนูนะคะสำหรับดาวพุธเป็นดาวเรื่องงานการหน้าที่ความรับผิดชอบนะรวมทั้งเรื่องคู่ครองเรื่องลูกค้าหุ้นส่วนต่างๆนะคะเมื่อเข้าสู่ภพเรือนลาภะไปเป็นคู่ธาตุในภพเรือนนี้นะคะก็ส่งผลดีกับชาวธนูนะเรื่องของการมีการติดต่อทางการงานที่ราบรื่นขึ้นนะคะเรื่องของงานการต่างๆมีลาภผลนะไม่ว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมีความคืบหน้านะคะหรือช่วงนี้การติดต่อทางการงานมีเข้ามาสู่ชาวธนูมากขึ้นนะคะสำหรับดาวศุกร์นะคะเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนลาภะเมื่อดาวพุธมาร่วมด้วยนะก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุอยู่ในภพเรือนนี้นะคะโชคลาภของชาวธนูจึงดีขึ้นนะโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะเรื่องจุดทำกำไรช่วงนี้จะมีลักษณะมีช่วงหยิบจับทำกำไรบ่อยขึ้นนะรวมทั้งเป็นช่วงที่เรื่องของเสน่ห์นิยมกลับมาดีขึ้นเนื่องจากดาวศุกร์มีกำลังเป็นเกษตรจึงดึงดูดนะคะในเชิงเรื่องลูกค้านะคะคนนึกถึงนะเรียกใช้เรียกหานะคะหรือช่วงนี้จะมีลักษณะเชิงลาภผลแปลกๆเกิดขึ้นนะในเชิงเรื่องอาหารการกินของใช้ของสวยงามนะคะคนนึกถึงเอาข้าวของมาฝากนะรวมทั้งเป็นห่วงเวลาที่ดาวคู่เสน่ห์อยู่ในภพลาภะจึงดึงดูดเรื่องของคนต่างเพศต่างวัยเป็นพิเศษนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคบหาสมาคมนะคะชีวิตอยู่ท่ามกลางคนต่างวัยไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพี่น้องบริวารนะหรืออยู่ในแวดวงเยาวชนเด็กวัยรุ่นนะคะช่วงที่เรื่องบรรยากาศบุตรหลานบริวารดีขึ้นนะเพราะว่าดาวคู่นี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนปุตตะก็คือเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะเช่นมีความลงตัวบางอย่างหรือว่าอาว่านอนสอนง่ายขึ้นนะปัญหาบางอย่างเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารได้ถูกแก้ไขจัดการไปนะคะหรือว่ามีโชคเกี่ยวกับเรื่องผู้ช่วยคนสนับสนุนในเชิงลูกมือลูกทีมนะหรือคนที่ศักดิ์ต่ำกว่ามาช่วยเหลือการงานดีขึ้นนะคะสำหรับบรรยากาศในเชิงการงานนะก็คือดาวพุธนะคะที่ผ่านมาอยู่ตรงข้ามกับราหูนะจึงมีลักษณะขลุกขลักบ้างนะคะบางอย่างติดต่อหลายทีหลายครั้งนะคะหรือว่าเรื่องการสื่อสารมีปัญหาบ่อยนะช่วงนี้ถือว่าดาวพุธแยกออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะเรื่องงานการในเชิงติดต่อก็ดีขึ้นราบรื่นนะในขณะเดียวกันเข้าไปอยู่ในภพลาภะนะคะดังนั้นการติดต่อช่วงนี้บางครั้งจะได้ผล สำเร็จนะในเชิงการงานได้งานต่างๆหรือว่าการขนส่งการนัดหมายต่างๆมีความแม่นยำเที่ยงตรงมากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะโคจรจากการทับลัคนาเข้าสู่ภพเรือนวินาศของชาวธนูนะคะในช่วงตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมไปนะคะดาวพระเกตจะกระตุ้นเรื่องราวในเชิงวินาศนะคะคือเรื่องทางไกลเรื่องต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรบางครั้งจะเป็นเชิงรีบด่วนรีบเร่งได้นะไม่ว่าจะเป็นภารกิจการงานนะคะเรื่องบ้านช่องครัวเรือนมีมาให้แก้ไขปัญหานะรวมทั้งในเชิงเรื่อง รายจ่ายนะคะช่วงนี้ก็มีมาแบบด่วนๆได้เช่นกันนะดังนั้นวันที่เก้าตุลาคมไปนะคะดาวส่วนหนึ่งกระตุ้นในเชิงดีก็คือหาเงินได้มีรับผลในขณะเดียวกันก็มักจะจับจ่ายใช้สอยและเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะรับซ้ายจ่ายขวาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับดาวการเงินของชาวธนูนะคะโคจรถอยหลังมาสักระยะหนึ่งแล้วนะจะเริ่มกลับมาโคจรเดินหน้าในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะดังนั้นเป็นห่วงเวลานะที่เรื่องเงินทองนะคะในเชิงการลงทุนใช้จ่ายก้อนใหญ่นะต้องระวังนะคะเนื่องจากดาวการเงินถือว่ายังคงอยู่ในช่วงผิดปกติดาวประจำตัวชาวธนูนะคะจะเริ่มโคจรผิดปกติเหมือนกันนะก็คือช่วงตุลาคมนี้เลยนะคะก็คือเดินโคจร ถอยหลังในภพอรินะคะส่วนหนึ่งเรื่องของปัญหาอุปสรรคจะเข้าสู่จุดที่จัดการจัดแจงได้ดีขึ้นนะเนื่องจากไปถอยหลังอยู่ในทุกสถานภพนะคะปัญหาต่างๆความยากความเหนื่อยของชาวธนูนะช่วงนี้จะเป็นลักษณะจัดการจัดแจงได้ดีกว่าเดิมนะคะศัตรูคู่แข่งนะคะก็มีลักษณะถอยหลังไปด้วยดังนั้นเป็นห่วงเวลาที่ชาวธนูนะคะก็ถือว่าได้ประโยชน์จากการที่ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังนะซึ่งในปีหกเจ็ดนี้อยู่ในภพเรือนอริพอดีนะคะปัญหาการแบกรับอุปสรรคที่เจอนะในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังนะคะก็จะเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมนะที่ชาวธนูมีประสบการณ์หรือรับมือได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ชาวธนูนะคะถือว่าดาวเรื่องพันธุจะโคจรถอยหลังในภพอรินะคะเป็นลักษณะเรื่องของภาระต่างๆในบ้านช่องครัวเรือนนะก็ยังคงเป็นหน้าที่หลักของชาวธนูที่แบกรับนะคะแต่เมื่อดวงดาวถอยหลังก็คือไม่มากไปกว่านี้ไม่เยอะไปกว่านี้นะรวมไปถึงสิ่งใดที่รับผิดชอบอยู่นะคะช่วงนี้ก็จะมีดาวคู่ดีๆมาส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นดาวคู่เสน่ห์ในภพลาภะนะคะส่งผลบรรยากาศในเชิงอารีอารอบนะการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าเรื่องของความสุขทางใจเกิดขึ้นบางประการนะจากเรื่องของลูกหลานบริวารนะเกิดขึ้นกับชาวธนูส่งผลเป็นกำลังใจนะคะรวมไปถึงนะระมัดระวังเรื่องรายจ่ายช่วงนี้ก็มาจากเรื่องซ่อมแซมข้าวของนะคะอะไรที่เกิดขึ้นปุบปับฉับพลันเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องญาตินะช่วงนี้เป็นได้นะคะอย่างไรก็ตามจะเป็นช่วงที่คู่ครองอยู่ในภพลาภะนะคะก็คือพึ่งพาได้มากขึ้นนะใครที่ที่ผ่านมาพึ่งพาไม่ค่อยได้นะคะช่วงนี้จะมีเหตุเกื้อหนุนกันได้ดีเป็นพิเศษนะหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากเรื่องคู่ครองอยู่ในจุดทุเลาเบาบางนะคะ การพูดคุยสื่อสารในบ้านบรรยากาศดีขึ้นนะเนื่องจากดาวพุธโคจรแยกออกจากดาวคู่ศัตรูนะคะดังนั้นช่วงนี้การพูดคุยอบรมสั่งสอนปกครองนะหรือแม้แต่เรื่องการอยู่ร่วมกันนะกับคนหลายวัยหลายช่วงอายุช่วงนี้บรรยากาศสงบราบรื่นดีขึ้นนะคะสำหรับในเชิงสังคมนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามีดาวเสน่ห์เกิดขึ้นนะก็จะดึงดูดเรื่องของคนมาปรึกษาบ้างนะคะ คนนิยมชมชอบนึกถึงนะแต่ก็ระวังด้วยเหมือนกันเนื่องจากดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนวินาศนะคะก็คือมาปรึกษาหารือมาปรับทุกข์ต่างๆนะบางครั้งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองได้ดังนั้นช่วงนี้นะคะเรื่องทางสังคมมันก็จะมีลักษณะแอบแฝงนะบางทีเข้าสังคมก็ดูให้ดีว่าได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์นะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นๆในเชิงหาเงินนะถือว่าดีขึ้นกว่าในช่วงครึ่งหลังกันยายนนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันเป็นช่วงที่ดาวการเงินโคจรถอยหลังอยู่นะดังนั้นเรื่องการขยับขยายแวดวง connection นะคะหรือว่าการมีเป้าหมายทางการงานยอดขายถือว่าดำเนินไปอย่างช้าๆนะคะ สำหรับในเชิงการคบหานะคะเป็นช่วงที่เรื่องเสน่ห์นิยมโดดเด่นนะก็มักจะดึงดูดเรื่องคนต่างวัยนะคะการก่อเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆนะหรือช่วงนี้ไปถูกอกถูกใจใครบางคนเข้าเนื่องจากดาวกระตุ้นในเชิงลาภผลแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเรื่องการก่อเกิดความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะอาจหมายถึงการคบหาสมาคมทั่วๆไปก็ได้นะหรือคบหาจริงจัง เรามาระวังเชิงเรื่องของความลับนะคะสิ่งที่ไม่เปิดเผยหรือว่าคนที่คบหาปิดบังบางอย่างไว้นะเช่นเรื่องของสถานะที่แท้จริงนะหรืออะไรที่เป็นเชิงผลประโยชน์เงินเงินทองทองก็ได้นะดังนั้นช่วงนี้นะคะถือว่าเสน่ห์แรงนะแต่บางครั้งก็คือเดือดร้อนได้ด้วยเนื่องจากดาวกระตุ้นทั้งสองส่วนนะคะ สำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะจะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวเริ่มโคจรถอยหลังในภพเรือนอรินะคะก็คือเรื่องของ การใช้สติปัญญาการเรียนรู้ต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการเรียนการศึกษาใครที่เป็นชาวธนูอยู่ในช่วงศึกษาต่อเรียนรู้สิ่งใหม่นะคะหรือทำงานที่ใช้กฎเกณฑ์กฎระเบียบเยอะๆนะช่วงนี้ถือว่าต้องเพิ่มสมาธิหรือว่า เพิ่มความรอบคอบมากขึ้นก็อาจจะมีลักษณะตรงนี้ที่ผิดปกติไปนะคะเช่นหลงลืมง่ายนะเรียนรู้ช้าหรือว่าสมาธิไม่ค่อยดีนะคะเป็นช่วงที่อาจจะเจ็บป่วยในเชิงแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้สิ่งต่างๆง่ายนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ สำหรับในช่วงสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีหกเจ็ดนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวนะโคจรผิดปกติหลายดวงนะคะโดยดาวที่ส่งผลดีก็คือดาวเสาร์จะกลับมาโคจรเดินหน้านะในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะส่งผลดีกับเรื่อง เงินทองเรื่องผลประโยชน์เรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะเรื่องที่ดินเรื่องสวนไร่นาของชาวธนูนะที่จะกลับมาโคจรเดินหน้าในเชิงรายได้รายรับผลประโยชน์นะคะในขณะเดียวกันดาวพฤหัสโคจรถอยหลังในภพเรือนอรินะคะอาจจะไม่ค่อยดีนักในเชิงการเรียนการศึกษาการทำงานในเชิงให้ความรู้นะแต่ก็ส่งผลดีกับเรื่องของภาระต่างๆที่แบกรับอยู่เข้าสู่จุดที่มันแบกรับได้ดีขึ้นนะคะให้เป็นข้อมูลทางดวงดาวไว้สำหรับชาวธนูนะทั้งในเรื่องดีเรื่องที่ต้องระวังนะคะรวมทั้งแนวโน้มดวงดาวในช่วงสิ้นปีนี้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ